ขยับไปที่ วี เจ จ๋าณัฐฐาวีรนุชนะคะที่ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยค่ะหลังได้เข้ารับการผ่าตัดเนื้อร้ายบริเวณทอนซิลนะคะซึ่งเธอก็ยอมรับเลยค่ะว่าตอนนี้รู้สึกโล่งใจแล้วนะคะเพราะว่ารักษาตัวหายดีแล้วล่ะค่ะ ทำเอากินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะหลังวีเจสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชตรวจพบว่าเป็นโรคอะไมลอยโดซิสค่ะบริเวณทอนซิลซึ่งก็เป็นโรคที่พบได้ยากและอันตรายถึงชีวิตนะคะล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตอาการค่ะว่าตอนนี้รักษาตัวหายดีแล้วล่ะค่ะ
หลังจากตัดปั๊บเนี่ยก็ตรวจเลือด คราวนี้ในเลือดไม่มี ตอนนี้ยังไม่ได้เจออะไรค่ะ ก็คุณหมอก็โอเคสบายใจ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะแบบเฝ้าระวังก็อีกปีหนึ่งตรวจอีกรอบหนึ่งจ๋าเพิ่งผ่าตัดไปอ่ะช่วงก่อนหน้านี้ก็ยังไม่รับงาน เพราะว่าเราก็เลี่ยงกันแบบการไปสัมผัสกับคนหรือกับกับแบบเอ๊ะเราจะไปเจอเชื้อโรคตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ระวังไว้ก่อนแล้วก็ถามว่ามันมันมีผลอะไรตอนนี้จ๋ายังไม่เป็นอะไร เพราะว่าร่างกายมันก็เริ่มที่จะแบบฟื้นขึ้นมาแล้ว